ค่ะ แล้วตอนนี้ลูกน้ำก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ในงานกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ และด้านหลังของลูกน้ำนะคะก็คือคอร์ตเทนนิสนั่นเอง เราก็เห็นนะคะ กีฬาเทนนิสซึ่งตอนนี้เป็นการแข่งของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ นะคะ แล้วตอนนี้ลูกน้ำก็อยู่กับคนสำคัญกับกีฬาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในวันนี้ค่ะ ขอเชิญโค้ชด้วยค่ะ สวัสดีค่ะโค้ช ค่ะ ขอให้โค้ชแนะนำตัวนิดนึง
อ๋อค่ะ ชื่อเอ่อปัญจพรดีทิมนะคะ เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนกีฬาเทนนิสค่ะ
โค้ชคะในการแข่งขันในงานมหาวิทยาลัยในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อสำหรับเทนนิสนะคะ วันนี้เอ่อแข่งขันประเภททีมหญิงรอบรองชนะเลิศนะคะ ก็คือตอนนี้ได้อันดับที่สามค่ะ แพ้มือวางอันดับหนึ่งทีมราชภัฏสวนดุสิตนะคะ
อ๋อเป็นยังไงบ้างคะก่อนที่เราจะมาแข่งขันในงานครั้งนี้มีการเตรียมตัวความพร้อมเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีการเตรียมพร้อมมาร่วมระยะเวลาเกือบเอ่อกว่า สอง เดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน เอ่อจนถึงช่วงก่อนการแข่งขันนะคะ ก็ซ้อมช่วงช่วงเย็นโดยโดยส่วนมากค่ะ
ค่ะโค้ชคะแล้วนักกีฬาทุกคนพร้อมไหมคะกับการแข่งขันและเป็นยังไงบ้างเราจะได้เหรียญลุ้นเหรียญอะไรกันอยู่ตอนนี้
ค่ะนักกีฬาทุกคนก็พร้อมนะคะ แต่อาจจะมีบ้างที่แบบเอ่ออุปสรรคในเรื่องการเรียนนิดหน่อย เพราะว่าเอ่อช่วงที่มหาลัยสั่ง หยุดหยุดการแข่งขันเนื่องจากเหตุการณ์บ้างทำให้กระทบต่อการสอบหรือว่าการเรียนบ้างเล็กน้อยก็อาจจะผลกระทบต่อกีฬาแต่ว่าก็เล็กน้อยค่ะเล็กน้อยค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้อยากให้โค้ชฝากอะไรเล็กๆน้อยๆถึงนักกีฬาประเภทนี้และอยาก ขอกำลังใจยังไงบ้างกับชาวธรรมศาสตร์ค่ะ
ค่ะนักกีฬาทุกคนก็สู้นะคะ สู้เต็มที่ถ้าไงก็ฝากทาง เอ่อที่อยู่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ช่วยส่งกำลังใจมาเชียร์ให้กับกีฬาเทนนิสด้วยนะคะ
ค่ะก็ขอร่วมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะโค้ชค่ะค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปติดตามชมกันนะคะว่านักกีฬาของเราจะมีความพร้อมแค่ไหนนะคะและการแข่งขันของเราในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ